เห็นบอกว่าใน สิบสาม ปากกลุ่มนี้ที่เราสอบกันไปแล้วนี่เอ่อเกิดเป็นปากแข็งเสียงแข็งไม่ยอมรับใช่ไหมฮะ ไปกันที่ ส่วยกรมอุทยาน
ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ บุกไปแล้วไปเจอเงินเลยอะ
พูดง่ายๆมีการล่อซื้อ
ในห้องทำงานอธิบดี
มีการล่อซื้อ
ใช่ค่ะอธิบดีรัชดา
มีการล่อซื้อ เอาส่วย เก้าหมื่นแปดพัน ไปล่อซื้อ
ค่ะ เจอมาอีกเกือบห้าล้าน
อธิบดีกรมอุทยานอธิบดีรัชดาฮุบเหยื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะฮุบค่ะ
ฮุบเงิน เก้าหมื่นแปดพัน ใช่ไหมในบัดดล
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่จากปปช ส่งที่กำลัง กับตำรวจจากกองบังคับการปปป
ค่ะ
จู่โจมเข้าควบคุมตัว
ค่ะ
แล้วบุกเข้าไปตรวจค้นที่ห้องทำงานของอธิบดีรัชดากรมอุทยาน
เจอ เจอจะจะเจอชัดๆ
ไปเจอซองแบ่งบรรจุเพียบเลย
ใช่ แล้วมีเขียนหน้าซองอะไรต่างๆ เป็นหลักฐานชัดมากนะ
ส่งจากหน่วยงานไหนเป็นเงินเท่าไหร่
จำนวนเท่าไหร่งวดไหน
นับรวมทุกๆซองแล้วในเบื้องต้นก็เกือบเฉียดห้าล้านบาท
ใช่
ในห้องเฉพาะห้องทำงานเฉียดห้าล้าน
อืม
แต่เขาก็มีคำถามทำไมไม่ขยายผลไปค้นที่บ้านเขาเชื่อว่าไปค้นที่บ้านเจออีก
บ้านพัก ใช่ ทำไมไม่ไป นี่ก็ยังเป็นข้อกังขานะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไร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  อัปเดตกันสักนิดหนึ่งเรื่องมันไปถึงไหน
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ หลายคนถามกันมา
มันมีกรอบเวลาอยู่มันมีกรอบเวลาอยู่ภายในสามสิบวันนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ทางตำรวจปปปจะต้องทำสำนวนแล้วก็ส่งไปที่คณะกรรมการ
ปปช
ปปช
ใช่ค่ะ ภายในสามสิบ
เพราะเกี่ยวพันกับข้าราชการ
วัน ค่ะ
ต้องส่งปปชปปชจะรับไปทำเองรับไปทำต่อหรือส่งกลับมาให้ตำรวจปปป
อีกเรื่องหนึ่ง
เอ่อเอ่อคุณช่วยทำแทนทำต่อหน่อยทำไปแล้วก็ทำต่อไปเลยทำแทนหน่อยก็โอเคนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่แต่ต้องสรุปส่งนะคะ ก็คือถ้านับจากวันที่เข้าไปตรวจค้นก็คือภายใน ยี่สิบหก มกราคม ห
มันใกล้ deadline แล้ว
กหก อืม
อาทิตย์หน้ามันก็ deadline ที่จะต้องส่งไปที่ปปชแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องสรุปค่ะ
เราอัปเดตกันสักนิดหนึ่งในมือของตำรวจปปปณขณะนี้มันไปถึงไหน
ข้อมูลครบถ้วนขนาดไหน
เอ่อ เท่าที่ทราบนะในกระบวนการทำงานของตำรวจปปปเนี่ยเขาก็จะแบ่ง
ค่ะ
คือคือคือ คือ เขาจะ kick off แกะรอยจากการ
ซองเงินเหรอ
ส่องไปที่ไอ้ซองเงินที่ยึดได้ในห้องทำงาน
ระบุหน่วยไหนอืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
ซึ่งบรรดาซองเหล่านั้นและบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ตกเป็นเหยื่อ
คนจ่ายอะ
คนจ่ายเนี่ยเขาจะแบ่งคนจ่ายส่วยเป็นสามกลุ่ม
ใช่
อ้าวเดี๋ยวเอาเพจขึ้นนะ
ไปดูจะได้เห็นภาพชัดนะคะ ถ้าแยกเป็นสามกลุ่มแบบนี้มันจะเห็นภาพของชัด
และเดี๋ยวค่อยไปสนทนากับตำรวจมันจะได้ไปได้เร็ว
ใช่ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่หนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มที่รวบรวมเงินจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาทให้กับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า เพื่อนำเงินไปมอบให้กับท่านอธิบดีกรมอุทยานหรืออธิบดีรัชดานั่นเองค่ะ
กลุ่มนี้
กลุ่มนี้มีพยานรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ซึ่งประกอบด้วยเจ้าของเงินที่ใส่ในซองนี่แหละ สิบสาม คน และมีคนรวบรวมเงินอีก สาม คน และอีกหนึ่งคนที่ไปเอาเงินไปให้ก็คือคุณชัยวัฒน์นะคะ โดยทั้งหมดให้การสอดคล้องกัน
คราวนี้ไปดู กลุ่มที่สองครับ
กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากการจ่ายเงินเพื่อวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งก่อนหน้านี้ กลุ่มนี้มีทั้งหมดห้าคนด้วยกันค่ะ
เอาละครับกลุ่มที่มีปัญหาที่สุดและทำท่าจะพลิกลิ้นนะ
กลุ่มที่สามค่ะ
แล้วก็บางคนก็ปากแข็งนะก็คือกลุ่มที่สาม
อืม เพราะกลัวโดนด้วยไงอืม
กลุ่มที่สามประกอบด้วย
กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มหัวหน้างานที่มีรายชื่อและตำแหน่งปรากฏอยู่บนหน้าซองใส่เงินที่ตรวจค้นพบในห้องทำงานของอธิบดีกรมอุทยานซึ่งมีสิบสี่ซองที่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้จากซองเงินจำนวนยี่สิบเอ็ดซองทั้งหมด
ย้ำอีกครั้งนะครับไปเจอยี่สิบเอ็ดซอง
แต่มีสิบสี่ซองชี้เป้า
ในยี่สิบเอ็ดซองมีอยู่สิบสี่ซองที่สามารถยืนยันตัวบุคคลจากซองได้
เพราะเขาเขียนหน้าซองไงว่าใครจ่ายอะไรเมื่อไหร่เท่าไหร่
แต่ว่าในสิบสี่ซองที่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้นั้นมีอยู่หนึ่งซอง
เงินหายไป
ไม่มีเงินอยู่
ไม่มีเงินอยู่ซึ่งเจ้าตัวก็ให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเงินมันหายไปไหนไม่รู้แต่มีระบุชื่อคนส่ง
โอเค โอเค ในจำนวนดังกล่าวก็คือในสิบสี่ซองนั่นแหละ
ค่ะ
มีอยู่สี่คน
ให้การเป็นประโยชน์ส่วนที่เหลืออ้างว่าเป็นเงินค่าสั่งทำพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าจำลองเพื่อนำเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือข้าราชการในสังกัดแล้วก็เงินที่ใช้ในกองทุนช่วยเหลือสัตว์ป่าและเป็นเงินที่ใช้ในด้านอื่นๆก็คือไม่ยอมรับว่าจ่ายส่วยหรือจ่ายอะไรต่างๆแหละแต่มาอ้างเนี่ยแหละค่ะสั่งทำพระ
โอเค โอเค สรุปนะเมื่อมีคนจ่าย บางส่วนบางคนบางกลุ่ม ปฏิเสธ ปฏิเสธส่วยไม่มีส่วยไม่มีสินบน
พี่เกียว
ไม่ได้ส่งส่วยไม่ได้ส่งสินบน จะกระทบต่อรูปคดีหรือไม่ดังนั้น
ค่ะ
เราจะไปกันที่
เราก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้กับพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วค่ะผู้บังคับการปปปค่ะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ผู้การเต่านะฮะผู้การจรุญเกียรติผู้การปปป
ใช่ค่ะ เป็น ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะหรือเป็นผู้บังคับการปปปปสามตัวค่ะ
ด้วยความที่เป็นคนตรงตรง แล้วก็เอาจริงเอาจัง
ค่ะ
กับงานที่เข้ามาทุกงาน
อ่ะท่านพร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ไปกันที่ท่านผู้พลตำรวจตรีจรุลเกียรตินะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การ
ท่านผู้การคะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
เมื่อสักครู่ผมแบ่งกลุ่มเหยื่อเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งไม่มีปัญหากลุ่มที่สองก็ไม่มีปัญหาไอ้ที่จะมีปัญหาคือกลุ่มที่สามเพราะบางส่วนปากแข็งเสียงแข็ง
ครับ
ไม่ยอมรับ
บอกไม่ใช่ส่วยแต่เป็นค่าซื้อพระค่าทำพระค่าทำบุญนั่นก็ว่ากันไปเมื่อเกิดอาการสะบัดในกลุ่มที่สามซึ่งเป็นจำนวนคนที่มากที่สุดเลยนะครับ หนักใจไหมครับจะกระทบต่อรูปคดีไหมครับผู้การฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยต้องขอนำเรียนนะครับที่ที่เราสอบปากคำไปตอนนี้ทั้งหมดทั้งหมดตอนนี้
ค่ะ
ประมาณสามสิบ สามสิบห้าปาก
สามสิบห้าปากอืม
สามสิบห้าปากก็แบ่งเป็นสามกลุ่มตาม
ค่ะ
ครับ
ที่คุณดนัยคุณมรรัตน์
ครับ
นำเสนอ
รายงานมาเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มที่มีผลกระทบแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้เสียหายนะครับ
ครับ
ตรงนั้นตรงนั้นเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
โอเคไม่มีปัญหาโอเค
ตอนนี้มันมันมันเหลืออยู่กลุ่มที่เป็น
กลุ่มที่สามนั่นแหละไอ้กลุ่มที่สามนั่นแหละ
เป็นซองที่เราเราเรา เราเราค้นได้ในที่เกิดเหตุ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ ครับครับ
ในซองเนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะมีชื่อระบุ
อืม
แต่บางส่วนเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรแสดงเลยอย่างเช่นเงินเงินสองล้านบาท
ครับ
อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีใครจะยอมรับ
ไม่มีใครยอมรับ
อ๋อ
ตก
ว่าเป็นเจ้าของเงินสองล้าน
มีเงินที่ไม่ได้ระบุที่มา
ใช่
อืม แล้วไม่รู้เป็นของใครอืม
ใช่แล้วก็บางบางซองเนี่ยก็ ไม่ไม่ระบุอะไรตรงเนี้ยก็นั่นไม่ได้แต่ที่เหลือที่เราสรุปได้จาก ที่ตรวจยึดจะยี่สิบเอ็ดรายการเนี่ย
ครับ
มันมันสรุปรวมปากคำที่เราต้องสอบเนี่ยสิบสี่ปาก
อ๋อครับ
อ๋อ สิบสี่ ปากจากสิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดซอง
ครับ ครับ
ตอนนี้ ขนาดนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยได้สอบไปแล้วสิบสามปาก
ครับ
เหลืออีกหนึ่งปาก นัดมาวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับ
อ๋อวันที่สิบเก้ามกราอืมอืม
จะมาให้ ครับ
โอเคผมทวนนิดหนึ่งผู้การผมทวนนิดหนึ่งผมทวนนิดหนึ่งผู้การในกลุ่มที่สามมีชื่ออยู่หน้าซองที่ค้นได้ในห้องทำงานของอธิบดีรัชดาเราเจอซองทั้งหมดยี่สิบเอ็ดซองในยี่สิบเอ็ดซองสามารถยืนยันตัวบุคคล
ทำให้ ครับ
สิบสี่ซองในสิบสี่ซองปรากฏว่าเปิดออกมาแล้วไม่เจอเงินหนึ่งหักออกไปจะเหลือสิบสามซองในสิบสามซองเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่สี่ซองให้การเป็นประโยชน์ โอเคก็คือก็คือแฉนั่นแหละ
อืม
เอาสิบสามลบสี่เอาเออมันเหลือสิบสามลบมันจะเหลืออยู่กี่ซองฮะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสรุปให้อย่างนี้นะครับ
อ่าฮะฮะ
ยี่สิบเอ็ดซองเนี่ยเป็นซองเปล่าสามซอง
ฮะ เอาซองเปล่าสาม
อืม อ๋อ ยี่สิบเอ็ดเป็นซองเปล่า
ซองเนี่ย บางทีมันเขียนแค่ตัวเลขเงินมาเจ็ดแสนห้าอย่างเงี้ย
ห้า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 
นะแล้วก็ เขียนโครงการอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อ่าก็ ตรงตรงตรงเนี้ย สอบถามแล้วไม่มีใครยอมรับนะครับว่า
อ๋อโอเค
อ๋อ มีสามซองไม่มีใครยอมรับ
โอเค
อืม
ยี่สิบเอ็ดหักสามก็จะเหลือก็ก็จะเหลือสิบแปดอ่ะ
ในส่วนในซองซองซองที่ อ่าในในส่วนในส่วนที่เป็นซองที่มีเงินเนี่ย
ห้า
ก็เหลือสิบแปด
ห้า
ค่ะ
สิบแปดเนี่ยบางหน่วยบางหน่วยมีสองซองอะไรพวกนี้
ห้าห้าห้า
นะครับ
อ๋อ มีสองซองบางหน่วย
ห้า
บางบาง
อืม
บางบาง บางซองเนี่ยก็ไม่มีรายละเอียดอะไรในซองเปล่า
ห้า ห้า
นะครับ
ห้า
ก็ รวมๆแล้วเนี่ยก็เหลือแค่เราต้อง สอบได้เนี่ยสี่ปากและสาม
อ๋อสิบสี่ปากจากทั้งหมดอ่ะ
สิบสี่ปาก
ที่หาตัวตนได้
โอเค
อืม
โอเคสิบสี่ปาก
ครับสิบสี่ปากเนี่ย ขนาดนี้
ไปแล้วสิบสาม
สอบไปแล้วสามปากเหลือสี่ปาก
โอเค
นะครับ
อืม
เห็นบอกว่าในสิบสามปากกลุ่มนี้ที่เราสอบกันไปแล้วนี่เอ่อเกิดเป็นปากแข็งเสียงแข็งไม่ยอมรับใช่ไหมฮะ
ก็ ก็ลักษณะอย่าอย่าไปว่าปากแข็งเสียงแข็งเลยครับก็เป็นเรื่องของ เป็นของเป็นเรื่องของความสมัครใจของพยานที่จะให้เรานะครับ
ห้า
อืม
ว่าจะให้การยังไง
ห้า
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย มีหน้าที่ในการ สอบสวนหาพยานหลักฐาน นะครับแล้วก็
ครับ
ชั่งน้ำหนัก จากปากคำที่เขาให้มาว่าเราจะเชื่อไม่เชื่อ
ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ต้องมาขยายในเรื่องนั้นต่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องเรียกมาสอบเอาข้อเท็จจริงให้ได้
ครับ
นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าซองพวกนี้ มันมันไม่ อ่าซองพวกนี้ อ่าจากสิบสามคนที่เราสอบไปเนี่ยมีสามสี่ปากที่ที่ให้การเป็นประโยชน์
ครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เหลืออีกอ่าประมาณเก้าปากหรือสิบปากเนี่ยยังให้การที่
ปฏิเสธ อืม
ยังน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ทางทางทางพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็คงจะต้องขยายออกไปอีกนะครับเพราะว่า ซองพวกนี้ที่เราค้นได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน ในกระเป๋ากระเป๋าใบเดียวกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
คือคือโดยสามัญสำนึกของทั่วไปเนี่ยซองมันอยู่ในในกลุ่มของ ของเอ่อเหมือนเหมือนส่วยอะฮะเหมือนเงินวิ่งเต้นอะไรพวกนี้
ครับ
มันอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็สันนิษฐานไปก่อน
ครับ
เราก็สันนิษฐานนะว่ามันน่าจะไม่ใช่เงินที่ เอามาเช่าพระทำบุญ
ครับ
อืม
หรือเรื่องสัตว์เรื่องอะไรเนี่ยเราเราเรายังมองนั้น จริงๆจริงๆทั่วไปซองทั่วไปเนี่ยเราก็บอกว่า ถ้าถ้าเรื่องพระเนี่ยมันก็ต้องเขียนเป็นเรื่องพระนะครับเรื่องนู่นเรื่องนี้
ครับ
ไปไปไปตามนั้นนะครับถ้าถ้าเราจะทำบุญอะไรเนี่ยทั่วไปแต่อันเนี้ยมันอยู่ในในกระเป๋าเดียวกันแล้วก็ในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมว่า ผมว่า มาให้การอย่างเงี้ยมันก็ขัดขัดกับความรู้สึกนะครับ
โอเค
แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ไม่
อืม
จริงๆพวกเราไม่ไม่เชื่ออยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะครับแต่
อ่าไม่เชื่อ
ครับ
เราให้อิสระในการให้การ
ครับ
เป็นเรื่อง
ครับ
เป็นเรื่องที่พวกผมจะต้อง ดำเนินการต่อนะครับดำเนิน
โอเค
ค่ะ
การต่อ
เป็นเพราะเป็นเพราะเขากลัวว่าในฐานะของคนให้สินบนของคนให้ส่วยก็จะมีความผิดไปด้วย
มีความผิด
ดังนั้นดังนั้นปัดออกจากตัวดีกว่าไม่ยอมรับว่าให้ส่วยไม่ยอมรับว่าให้สินบนมันมีส่วนไหมฮะ
ครับ ก็ก็เป็นสิทธิ์เขานะครับแต่แต่ในกลุ่มที่ไม่ให้เนี่ยมันก็ เอ่อ ความความเชื่อมโยงอะไรกับทั้งตัวทฤษฎีเนี่ยมันก็ก็ก็มีมากกว่าคนอื่นนะครับประมาณนั้น
ค่ะ
ครับครับ
ถ้ามองแบบนี้ก็คือในส่วน เก้าถึงสิบ คนที่ยังให้การปฏิเสธไม่ยอมรับเนี่ยจะไม่ผลต่อคดีพลิกใช่ไหมคะ เพราะเราจะใช้วิธีการอื่นในการสืบหาข้อมูลต่อกับที่มาของเงินจริงๆใช่ไหมคะ
คือ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานต้องสู้กันนะครับ
อ๋อ สู้กันที่พยานหลักฐาน
พวก เจ้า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 หน้าที่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปสอบอีกหลายปากนะครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค
ที่ที่จะต้องดีแคร์เรื่องนี้ให้ให้เคลียร์ว่ามันเป็นเงินอะไรแน่นะครับคง
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเค
คงไม่ปล่อยผ่าน
ค่ะ
โอเคโอเคโ
ง่ายๆนะ
สรุปจบทัน
อเค
ยี่สิบหก นี้ใช่ไหมคะ ก่อน ยี่สิบหก นี้ใช่ไหมคะ
มันมันไม่จบหรอกครับมันต้องไป ส่งส่งสำนวนสำนวนทั้งหมดพร้อมตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปให้ปปชภายในสามสิบวัน
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยปปช เท่าที่พูดคุยกันเนี่ยก็จะตั้งเจ้าหน้าที่ของปปปเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการสอบสวนตรงนี้ด้วย
โอเค
อ๋อเข้าไปร่วมกับปปชด้วย
นะครับ
โอเค
อืมค่ะ
โอเคเข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปขยายตอนที่อยู่ในปปชด้วยนะครับเดี๋ยว
อ๋ออีกชั้นหนึ่ง
โอเค
อืม
คือคือจริงๆจริงๆเราเราเราก็ไม่อยากจะดำเนินคดีกับใครมากมายนะครับเพียง
ครับ
ค่ะ
แต่ เราเราอยากให้ได้รับความร่วมมือแต่ในเมื่อ ถ้าให้การมาอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องว่ากันไปอีกแนวหนึ่งครับ
โอเคใครให้ความร่วมมือ กันไว้เป็นพยานใครที่ยังปากแข็งๆไม่ให้ความไม่ไม่ให้ความร่วมมือเราก็อาจจะต้องตั้งข้อกล่าวหา
ใช่ไหมคะ
ถูกไหมฮะ
โดนเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
คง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 ประมาณนั้นนะครับเราแต่เราก็ดูพยานหลักฐานที่ที่ได้เดี๋ยวมันชัดเจนอะไรยังไงหรือไง
โอเคโอเค โอเค โอเคโ
ได้ค่ะ
เป็นเรื่องของปปชที่สามารถที่จะจะกันได้นะครับ
อเค โอเค
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปอ่ะ
โอเคได้ครับได้ครับ เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับผู้การขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้การปปปคะขอบพระคุณนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะอืม
ช่วงหลังฟังมาว่าแรงกดดันโถมใส่ผู้การเต่าเยอะเหลือเกิน
เยอะ อืม
เพราะว่าเพราะว่า แก active มาก
ค่ะ
แก hyper แกรับมันทุกเรื่องและแต่ละเรื่องที่แกรับมานั้นมันร้อนมือทั้งนั้น
อืม ใช่นี่ร้อนฉ่าเลยอ่ะอันนี้ไม่ใช่ร้อนธรรมดา
แข้งโตๆกันทั้งนั้น
อืม
ก็ก็ก็สังคมดูแลกันนิดนึง
ใช่ค่ะสังคมก็กังวลเหมือนกันเอ๊ะคดีจะพลิกไหมแต่ฟังดูแล้วนะไม่น่าจะพลิกแล้วล่ะต้องหาข้อมูลอย่างอื่น
ใครเป็นนายผู้การเต่าก็ก็ก็ดูแลผู้การเต่าหน่อยก็แล้วกัน
อ๋อฝากใช่ไหมฝากรอยๆไปช่วยดูแลด้วย
ฝาก ฝาก ฝากฝากฝาก
อ่ะ